happy ดีครับผม โอเคฮะ <laughs> ก็เขาก็ปกติกันดีนะครับผมเราเราก็แบบตอนนี้เราก็แบบสบายทำงานนะครับผมแล้วก็ไม่ไม่ไม่ได้ไปโฟกัสไม่ได้ไป fix ว่าแบบต่อไปมันต้องเป็นแบบ step ไหนมันต้องเป็นยังไงก็คือตอนนี้เราก็ทำงานแล้วก็ปล่อยไปเป็นปล่อยปล่อยไปตามธรรมชาติ แต่ก็ไม่ได้แบบไม่ไม่ได้ปิดกั้นอะไรก็ open เหมือนเดิม ถ้าแบบวันไหนที่มันแบบโอเคนะมันมีมันมีใครที่แบบเข้ามาคุยกันแล้วมันโอเคมันก็โอเคครับ
แต่ช่วงวาเลนไทน์เราก็โพสต์ว่าเหงาอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบอารมณ์แบบเหมือนเราแสดงออกว่าเออเราเหงาอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยก็ไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะครับผมว่าเป็นมันเป็นแบบแคปชั่นดีกว่าครับแคปชั่นที่แบบเออมันน่ารักดีอะไรครับเราก็เลยลองลงดู
แล้วจริงๆมีเหงาบ้างไหมคะ
โอ้ไม่เหงาเลยครับผมทำงานเจ็ดวันแน่นๆเลยครับตอนนี้แล้วก็ทำงานเสร็จมีเวลาว่างแล้วก็แบบไปเที่ยว นะครับผมไปแบบธรรมชาติอะไรเงี้ยฮะมีคนแซวผมอยู่ตรงนู้น
จริงๆนางเอกก็อยู่ในหมู่บ้านเดียวกับเราหลายคนเนาะ
<coughs> อ๋อในหมู่บ้านผมมีมีคุณทิมีคุณทิมีคุณทิอยู่ด้วยใช่ครับ
ทำไมเราก็วนเวียนอยู่กับนางเอก
ใช่
เพราะว่าร่วมงานกันแหละครับ
แม่คะ
คะ
ใครนะคะ
ใครนะใครนะนางเอกใครนะคะ
ตกลงจ่ายตังค์ให้เขาปะล่ะ แล้วทำไมคนนี้ยอมจ่ายอ่ะ
ไม่ผมสบายอยู่แล้วผมไม่มีปัญหา
สายเปย์
สายเปย์ มีชื่อรองเท้า
เป็นบางเรื่องเป็นบางเรื่องนะครับผม
แต่ก็ไม่ได้เปย์ทุกคนเลือกเลือกคนเปย์
เลือกคนเปย์
ต้องต้องดูต้องดูต้องดูว่าแบบอ่ะไหนมาผมติดขัดเลย
เหงื่อแตกแล้วเหงื่อแตกแล้วเหงื่อแตกแล้ว
อากาศมันร้อนครับแอร์มันไม่เย็น <laughs> อะไรนะฮะ โอเคผมผมเปย์ก็ได้ แต่ว่ามันมันมันก็มีเรื่องราวมันก็มีเรื่องราวคือแบบช่วงนี้แบบ เปรี้ยวเขาฟิตมากๆเขาแบบลดหุ่นแบบว่าจัดเต็มแล้วผมก็ชอบแกล้งผมก็ซื้อขนมเข้าไปตลอดตลอดอะไรเงี้ยครับแบบให้เขาให้เขาทานอะไรเงี้ยก็เลยมันก็เลยมีแบบมี moment ว่า ท้าดวลกันว่าแบบเอาเอางี้หรือเปล่าถ้าคุณลดได้ขนาดนี้ในเวลาสองเดือนอะไรเงี้ยคุณอยากได้อะไรคุณก็พูดมาเลยอะไรเงี้ย
นอกจากซื้อขนมมีซื้ออะไรอีกไหม
ก็ส่วนใหญ่เป็นขนมครับเป็นขนมครับเป็นขนมไปไปทานอะไรเพราะว่าเปรี้ยวเขาชอบทานช็อกโกแลตผมก็ชอบทานช็อกโกแลตเหมือนกันอะไรเงี้ย
ปกติเราทานไหมช็อกโกแลตอะหรือว่า
ผมผมชอบอยู่แล้วครับผมชอบทานช็อกโกแลตอยู่แล้วใช่ครับ
อย่างนี้พอเราให้ขนมบ่อยๆคนก็จะมองว่าเฮ้ยเราอะไรยังไงหรือเปล่า
ผมไม่ได้ให้คนเดียวผมให้ทุกๆคน ผมว่าแบบแจกทุกคนเลย
ทุกคนคือ
พี่หนิงนี่ก็ได้ขนมจากผมบ่อยเหมือนกันครับ
แต่แต่เห็นว่าเรามี
มานะคะ อยากได้รองเท้าเหมือนกันค่ะ
โอ้ยโอ้ย
อ่ะรองเท้ายังไงคะ
<laughs> อะไรนะฮะ
เวลาเอาขนมมาให้เขาอะต้องให้เขาทำอะไรตอบแทน ไหนลองเล่าสิ
<laughs> มันเริ่มมาจาก คุณเปรี้ยวเนี่ยเขาแกล้งผมใช่ไหมเขารวมเขาร่วมมือกับพี่หนิงเขาแกล้งผมอยู่ดีแบบผมก็ทำอยู่แล้วเขาก็มาจุ๊บแก้มผมแล้วก็แกล้งอะไรเงี้ยผมก็เลยแกล้งคืนว่าถ้าอยากได้ขนมมาต้องจุ๊บแก้มก่อนนะ
ทำไมมันดูเป็นการตกลงที่มันดูแบบว่า
เรามีแต่ได้ก็ได้ทั้งนั้นเลย <laughs> ผมก็เขินแหละครับแต่ว่าก็มันแกล้งกันเฉยๆแกล้งกันเฉย
เขินไหมเขินไหม ตอนที่เขาจุ๊บแก้มเรารู้สึกไงบ้างเอ้ย
ๆเขาก็ไม่ได้มาจุ๊บโดนจริงๆเขาก็แกล้งเขาก็แกล้งกลับอะไรเงี้ย
แบบนี้ทุกครั้งที่ให้ขนมก็คือต้องจุบตลอด
ตอนนี้ผมเริ่มหลายๆคนแล้วพี่ต่อผู้กำกับก็จะเริ่มมาจุ๊บผมแล้ว <laughs> ผมให้ขนมด้วยเออ
อันนี้ถ้าเกิดเราจะมีรักอีกสักครั้งอยากจะเป็นคนในวงการนอกวงการดีคะณตอนนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้ fix ครับไม่ได้ fix ว่าต้องว่าว่าต้องเป็นในหรือเป็นนอกวงการครับก็ สำหรับผมเหมือนเดิมครับผมมองว่าถ้าแบบคุยกันแล้วสบายใจคุยกันแล้วเข้าใจก็โอเคครับผม
เราก็ไม่ได้แบบซีเรียสเนาะ
ใช่ ไม่ไม่ซีเรียสครับไม่ไม่ไม่ซีเรียสไม่ไม่เร่งไม่ได้ fix ไม่ปิดกั้นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็แบบปล่อยไปตามธรรมชาติดีกว่า